สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ปูพาทุกคนนะคะ มาดูเมล็ดบอนสีที่ กำลังใกล้ที่จะแตกฝักนะคะกำลังใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวพามาดูก่อนนะคะ พวกนี้นะคะก็คือเมล็ดที่ปู ดอกที่ปูผสมเกสรไว้แล้วก็ติดนะคะ ติดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีตัวไหนที่ไม่ติดนะคะ ที่ในโรงเรือนนะคะ เสียงนกน่าจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวปูจะ ลองแกะให้ดูนะคะ แกะ ให้ดูเพราะว่าตอนนี้คือปูใส่ ใส่ถุงห่อแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะแตกฝักวันไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูให้เห็นแบบใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือ ตัว เมล็ดบอนสีนะคะ ที่กำลังใกล้นะคะ ใกล้เต็มทีแล้วนะคะ ใกล้ที่จะแตกแล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขา แตกเสร็จนะคะ เราก็ไปรีดเอาเมล็ดข้างในออกอีกนะคะ ในหนึ่งฝักก็จะมี ห้าเมล็ดถึงแปดเมล็ดถึงสิบเมล็ดแล้วแต่ความสมบูรณ์ของดอกนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวปูพามาดูอีกอันนึง นี่ค่ะ อันนี้ก็ ใกล้แล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนี่ค่ะ ใกล้จะแตกแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ Spread of Wine นะคะ ที่ลูกค้าต้องการกันเยอะนะคะ แต่ว่า เมล็ดอดอกเขาให้เมล็ดไม่ค่อยเยอะนะคะ ปูก็อาจจะแบ่งให้เพื่อนๆได้นิดหน่อยนะคะ นี่ อันนี้เป็นสวน บอนสีที่ออสเตรเลียนะคะทุกคนไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะ ก็จะมี บอนสีที่ไม่ค่อยได้หลากหลายเท่ากับ บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ สวยด้วยนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เยอะเลยนะคะ รอบนี้คือ อ่าน่าจะเก็บพร้อมกันก็ประมาณ เกือบยี่สิบ นะคะ เดือนเดือนหน้าเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยนะคะ น่าจะเก็บได้ประมาณสักยี่สิบดอกได้นะคะยี่สิบฝักได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือประมาณคร่าวๆนะคะ ที่ปูพามาชมนะคะ เมล็ดบอนสีที่กำลังจะแตกนะคะ อ่าก็ พาดูสวยๆงามๆนะคะ พอเราเห็นต้นไม้แบบสีสันสดใสนะคะ เราก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นนะคะ มีอารมณ์ดีขึ้นนะคะ ทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ นี่ค่ะ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ